สวัสดีครับ รู้ไหมนี่คืออะไร เมาท์ออแกน เมาท์ออแกนมันเล่นได้หลายแบบ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม ข้อดีของมัน พกพาง่ายเล่นยังไงก็เพราะ ราคาถูกด้วย ข้อเสียของมันต้องซื้อหลายอันถึงจะเล่นได้กับทุกเพลง ไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละอันมันใช้ต่างกันยังไงสำหรับวันนี้